เป็นเป้าหมายหรือเป็นความหวังของหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่จะจัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็เราอยากเห็นนะครับเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ดีขึ้น
การมีอย.ก็เหมือนกับการที่เรามีรถที่มีทะเบียน เพราะการค้าต่อไปเราจะต้องเติบโตไปเรื่อยๆ
ผู้ประกอบการใหม่ๆที่เริ่มผลิตหรือว่าคิดผลิตอะไรขึ้นมาท่านขออย.ก่อนเลยค่ะแล้วยอดขายของท่านก็จะเพิ่มขึ้น
ขอเลขอย.เหรอไม่ยากนะพี่ว่าสำหรับพี่ไม่ยากเลยเพราะว่าเรามีทีมพี่เลี้ยงดีแล้วก็สำหรับพี่นะพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะในการทำ
ในการติดต่อกับอย.ใช่ไหมคะก็คือเข้าไปที่สาธารณสุขค่ะเจ้าหน้าที่แนะนำดีมากๆเหมือนกับคนในครอบครัวเลยอย.สุราษฎร์นี่คือโอเคเลยค่ะ
โครงการวันนี้เป็นโครงการอบรมในส่วนที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับซึ่งเป็นโรงงานขนาดเล็กหรือขนาดกลางและก็มีผู้ประกอบการไม่เกินห้าสิบคนเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชูศักดิ์รู้ยิ่งนะครับได้มาเป็นประธานเปิด
วันนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้ จัดโครงการอบรมเสริมสร้างความรู้เพื่อพัฒนามาตรฐานการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องแพคเกจจิ้งนะครับหรือการลดต้นทุนการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะครับรวมทั้งให้ความรู้ในเรื่องการตลาดการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับเป็นความโชคดีนะครับวันนี้วิทยากรก็มาจากงานคณะกรรมการอาหารและยาอย.ด้วยแล้วก็มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สาขาสุราษฎร์ธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏแล้วก็ปราชญ์ผู้รู้ต่างๆที่จะมาช่วยให้ความรู้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยนะครับนอกจากนี้นะครับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานียังได้เชิญผู้ค้ารายย่อยหรือเอเย่นต์มาพบปะกับผู้ผลิตด้วยนะครับ
ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับมีสถานประกอบการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตนะครับด้านอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์สุขภาพเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับประมาณหกร้อยกว่ารายนะครับแต่ว่าที่เป็นสถานประกอบการขนาดเล็กหรือว่าระดับครัวเรือนเนี่ยมีประมาณสี่ร้อยห้าสิบกว่ารายนะครับซึ่งตรงนี้ในบทบาทของสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็เข้ามีบทบาทร่วมกับภาคีเครือข่ายหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนอุตสาหกรรมจังหวัดเกษตรจังหวัดอุตสาหกรรมภาคนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสถาบันการศึกษานะครับหรือว่าอบจ.นะครับก็มามีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนร่วมกับสถานประกอบการขนาดเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นน้ำที่เราจะดูแลในเรื่องของแหล่งทุนการให้ความรู้ผู้ประกอบการนะครับกลางน้ำเป็นเรื่องที่เราพยายามที่จะหากระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานนะครับแล้วก็ในเรื่องของปลายน้ำก็คือเรื่องของช่องทางการจำหน่ายหรือว่าการตลาด ในส่วนของสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเรื่องของการให้ความรู้ เราจะเชิญผู้ประกอบการรายย่อยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตเข้าร่วมการอบรม ในเรื่องของมาตรฐานการผลิต ในเรื่องของการจัดทำฉลากผลิตภัณฑ์นะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องการขอใบอนุญาต ซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ได้มีหน่วยทางด่วนนะครับที่สามารถให้ผู้ประกอบการนี่สามารถยื่นและก็ขออนุญาตได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนผู้ประกอบการที่ได้รับอนุญาตแล้วก็จะมีส่วนที่เราจะผลักดันให้ได้ผลิตภัณฑ์มาตรฐานตามเกณฑ์นะครับ โดยการจัดทำในเรื่องของการประกวด อย. Quality Award ซึ่งจะค้นหาผู้ที่เป็นสถานประกอบการที่สร้างผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานและคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นบทบาทของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
ในส่วนของสำนักงานนะครับก็มีนโยบายในเรื่องของการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากทำอย่างไรที่จะปรับข้อกฎหมายข้อกำหนดกฎเกณฑ์ให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นให้เกิดความเหมาะสมสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยๆเขามีประเด็นปัญหาอะไรบ้างเราก็จะมีการรวบรวมข้อมูลเข้ามานะครับมาวิเคราะห์ถอดบทเรียนมา implement เป็นแนวปฏิบัติตอนนี้เราก็มีแผนทำคู่มือขั้นพื้นฐานอาจจะทำเป็นสื่อเผยแพร่นะครับทางช่องทางต่างๆให้เยอะมากยิ่งขึ้นตอนนี้สามารถที่จะให้คำปรึกษาทางออนไลน์ก็ได้นะหรืออาจจะลิงก์ไปที่เครือข่ายสสจ.ก็ได้นะครับ
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด สุราษฎร์ธานีนะคะ ช่วยสนับสนุนผู้ประกอบการในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐาน มีความปลอดภัย โดยใช้ห้องปฏิบัติการนะคะ ในการช่วยสนับสนุน ใช้ผลการตรวจวิเคราะห์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ค่ะ ช่วยกันหาแนวทางที่ผู้ประกอบการสามารถปฏิบัติได้จริง คุณภาพปลอดภัย และก็สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีและกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคและเภสัชสาธารณสุขนะครับ ในส่วนนี้ก็เราเองนะครับจะให้การเข้าถึงข้อมูล การกำจัดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับการบริโภคของอาหารนะครับ เพื่อให้นำไปสู่การขออนุญาตในเรื่องของอย.ประเด็นที่สองก็คือเรื่องการให้ความรู้นะครับ ในการแก้ไขข้อบกพร่องหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆในการผลิตนะครับ รวมถึงการประสานร่วมกับคณาจารย์จากมหาลัยหรือสถาบันศึกษาต่างๆที่มีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องอาหารและโภชนาการอยู่ ไม่ว่าจะมราชภัฏมอ หรือมวลัยลักษณ์หรือวิทยาลัยอาชีวะก็อีกอันหนึ่งก็คือการประสานร่วมมือกับองค์กรที่มีการส่งเสริมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตสาหกรรม หรือสสว.
สวนแสงอาทิตย์นะครับตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี รางวัลที่รับก็คือ อย. Quality หมายถึงว่าเป็นที่สุดของความเป็น อย. ซึ่งรางวัลนี้จะให้กับ อย.ที่มีความเข้มแข็งในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและความเข้มแข็งของด้าน ชุมชน การขอ อย. ง่ายครับ เพียงแต่ว่าเราอยากก่อสร้างไปก่อนโดยมากจะก่อสร้างไปก่อนและ อย.ไปกวดก็ทำให้ผิดแบบการมี อย.ก็เหมือนกับการที่เรามีรถที่มีทะเบียนเราสามารถวิ่งได้ไปทั่วโลกเพราะการค้าต่อไปเราจะต้องเติบโตไปเรื่อยๆถึงระดับประเทศและก็ถึงระดับโลกซึ่ง อย.เป็นตัวการันตีให้เราว่าสินค้าเราถูกกฎหมาย
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มรักขนมไทยเขาพุทธทอง หรือกลุ่มขนมชั้นแม่ช้องค่ะ จากอำเภอวิภาวดีค่ะ สถานที่ได้รับเลขสถานที่ผลิตจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเรียบร้อยเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วก็ได้เลขสารระบบทุกตัวค่ะ ทั้งหมด สิบหก ชนิดนะคะ แล้วก็ได้ อย. Quality Award ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สาธารณสุขจังหวัดให้คำแนะนำทุกขั้นตอนค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราจะตั้งโรงเรือน ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเห็นว่าเราได้ อย.แล้วก็พาไปแนะนำไปประชาสัมพันธ์ให้ ก็มีคนรู้จักเพิ่มขึ้น ยอดขายยอดสั่ง พรีออเดอร์ก็เยอะขึ้นค่ะ ที่กลุ่มเนี่ยก็จะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะคะสำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็หน่วยงานราชการ อย่างเช่นกศน.พัฒนาชุมชน อบต.พวกนี้จะมาดูงานกันได้ตลอดค่ะขอเลข อย.เหรอไม่ยากนะพี่ว่าสำหรับพี่ไม่ยากเลย เพราะว่าเรามีทีมพี่เลี้ยงดี แล้วก็สำหรับพี่นะพี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะในการทำ
ในขบวนการของการผลิตและขอ อย.ของโรงงานน้ำพริกป้าสุซึ่งก็ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผ่านสถานที่ผลิต จี เอ็ม พี เราก็ผ่าน แล้วก็สารระบบ อย.ต่างๆ ตรวจเฝ้าระวังทุกปีเราก็ผ่านค่ะ เราโชคดีที่โรงงานของเราได้มีที่ปรึกษาเข้ามาอยู่ในโครงการก่อน เพราะฉะนั้นในการวางรากฐานตั้งแต่สถานที่ผลิตเครื่องจักรก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายตามพรบกำหนด เพราะฉะนั้นในการขอ อย.นะคะ ถ้าไม่รู้ก็คือถามเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำแน่นอนค่ะ ถ้ามี อย.ผ่านการันตีด้วยองค์การสาธารณสุขและยา ก็ผู้บริโภคก็จะมั่นใจ เราก็จะส่งออกไปต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศได้นะคะ โรงงานก็ส่งออกออสเตรเลียด้วยเป็นหลักค่ะ ผู้ประกอบการใหม่ๆที่เริ่มผลิตหรือว่าคิดผลิตอะไรขึ้นมา ท่านขอ อย.ก่อนเลยค่ะ แล้วยอดขายของท่านก็จะเพิ่มขึ้น
ขนมอโลทุเรียนไข่ระเบิดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนี้มีโรงงานเป็น เอส เอ็ม อี Primary จี เอ็ม พี ค่ะ อยู่ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ตอนนี้ขายออนไลน์เป็นหลักค่ะ ร้านแม่นีขนมไทยนะคะ จดอย.มา สอง ปีแล้วนะคะ หลังจากที่จดอย.เนี่ยสามารถ present ขนม ส่งขนมแล้วก็นำเสนอขนมได้ง่ายขึ้น การขออย.ก็ขอไม่ยากเลยค่ะ แค่ทำตามขั้นตอนที่สาธารณสุขแนะนำนะคะ พอเราได้มาเนี่ยการทำการค้าหรือการทำตลาดเนี่ยง่ายขึ้นมากๆค่ะ แนะนำให้มาขออย.แล้วก็สร้างมาตรฐานให้กับผลิตภัณฑ์ของคุณค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าคุณจะมียอดขายที่แน่นอน แล้วก็สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้แบบเต็มปากค่ะ ในการติดต่อกับอย.ใช่ไหมคะ ก็คือเข้าไปที่สาธารณสุขค่ะ เจ้าหน้าที่แนะนำดีมากๆ เหมือนกับคนในครอบครัวเลย ติดขัดตรงไหน ข้องใจตรงไหน หรือไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย เจ้าหน้าที่สามารถให้คำแนะนำได้ดีที่สุดแล้วอะค่ะ สำหรับอย.สุราษฎร์นี่คือโอเคเลยค่ะ
เราอยากเห็นนะครับเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ดีขึ้น ถ้าผู้ประกอบการรายย่อยประสบความสำเร็จ ก็จะเป็นฟันเฟืองให้เศรษฐกิจขนาดใหญ่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็เติบโตไปด้วย ก็เป็นเป้าหมายของสาธารณสุขจังหวัดที่พยายามที่จะขับเคลื่อนตรงนี้อยู่มาตลอดนะครับ